ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับเลขที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับ กับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับ สายวิ่งสายรูดรูดสองกับห้านะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่นสองก็จะมีสองศูนย์นะครับ สองหนึ่งนะครับ สองเจ็ด แล้วก็ สี่สองนะครับสำหรับเด่นสองนะครับ สำหรับเด่นห้านะครับ ก็จะมีสองห้านะครับ ศูนย์ห้า สี่ห้า แล้วก็หกห้านะครับสำหรับเด่นห้านะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับ ก็จะมีห้าห้าเจ็ดนะครับ หกศูนย์แปดนะครับ ห้าห้าสี่นะครับ สองห้าสองนะครับ แล้วก็สองหกสองนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดเด่นนะครับสามตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็ระวังไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็จะมีสอง สอง ห้า ห้า สี่ สี่ หก หกนะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่สิบเอ็ดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ